สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วงานตัวดำวันนี้ วันที่ 27 มิถุนาครับ วันนี้มาดูฝนฟ้า วันนี้มาอยู่บ้านเสียภูเนาะเจ๊ภูเสียภูมาดูรถเกี่ยว ก็ วันนี้เราก็ หายหน้าหายตาไปนานก็จะลองทำคลิปเนาะ ก็ตอนนี้ยามเย็น ก็มาชมคันแรกก่อนวันนี้บิ๊ก37วันนั้นออกไปเกี่ยวเจ๊ผู้เสียภูบอกว่าปั๊มพังครับ เครื่อง 6M61 ตัวเดิน 12 มิตซูครับ ตัวนี้เป็น น่าจะระดับต้นๆของศักดิ์พัฒนาเลยก็ว่าได้ ก็เปลี่ยนปากเปลี่ยนคอเปลี่ยนของตู้แล้วครับเพราะว่ามันผุเพราะรถมันอายุเยอะ ถ้า ตัวถัดมาก็เป็น49 49 เครื่อง 6 HH 210 เนาะ เครื่องตัวนี้ยังไม่ได้ทำอะไรครับ ก็เริ่มผุแล้วครับ โครงตู้ ตามคอ ก็ตามอายุการใช้งานก็10 กว่าปีเนาะ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งคันเนาะเป็น49ช้างเนาะเจ้าช้างไวไฟ ก็ถ้าเราลงไปแล้ว มือสั่นไปบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยพอดีก็ เราก็ ไม่มีไม้กันสั่นหรือไม่มีอะไรเนาะ คันนี้เครื่อง 6B17 ครับ เป็นตัว49เนาะ ช่วงล่างก็48ข้อเนาะบาย75วันนี้ก็มาเยี่ยมเสียภูเนาะเจ๊ผู้เสียภูเนาะ เราก็เพิ่ง มาลองถ่ายถ้าคลิปหน้าเราก็จะหาเวลาหา สาระและไร้สาระแล้ว ต้องขอบคุณเนาะ FC ที่ติดตามผม ถ้าชอบคลิปผมงานตัวดำ ขอบคุณครับ